สวัสดีจ้าเสาร์วันอาทิตย์จ้ะ วันนี้วันอาทิตย์เด้อ เช้าวันอาทิตย์ ตื่นขึ้นมาหุงข้าวเนาะพี่น้อง มื้อนี้วันพระ เตรียมเอาน้ำเอาหยังขึ้นหิ้งเรียบร้อย สิกินกาแฟได้บัดนี้ กินกาแฟก่อนอาบน้ำสระผมตะเช้าจ้ะ สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ อุ้ยหน้าที่หลายยามเช้าตื่นขึ้นมามื้อนี้สิซักผ้าคุณยาย ซักผ้าคุณยาย พ่อใหญ่บ่อยู่เนาะก็เลยบ่ได้ซักของพ่อใหญ่นำ <laughs> ก็เลยซักของคุณยายซักอาทิตย์ละเที่ย ให้ใส่ครบอาทิตย์เต็มตะกร้าแล้วจั่งเอามาซักทีเดียวเนาะ <laughs> พี่น้อง ชงกาแฟกินก่อน กินกาแฟดำเด้พี่น้องกินกาแฟดำ กาแฟดำ ยายนี่กินกาแฟดำ กินเทื่อละช้อนครึ่ง เนาะ ช้อนครึ่ง ไว้เนาะพี่น้องป้องปาย ครึ้มคือฝนสิตกอีกนี่ล่ะ ครึ้มคือฝนสิตกอีกแล้วล่ะพี่น้อง สิได้ซักผ้าซักแพร เออ เบิ่ง เบิ่งจักหน่อยเขาซื้ออันนี้มากินมั้ง ชาเขียวบ่ <laughs> บ่ได้ทันได้เปิดเบิ่งตู้เย็นอยู่ มันมีอิหยังกินแหน่ โอ้ย สิได้ทอดปลาไว้กินเนาะพี่น้อง กินกาแฟแล้วก็สิได้ซักผ้าซักแพร โอ้ยน้ำตาล สิเบิดแล้ว น้ำตาลก็สิเบิดแล้วพี่น้อง วันให้ลูกสาวไปซื้อบ้าน โอ้ยน้ำตาลอยู่ในร้านป้าดน้ำตาลขาดขาดร้านค้า <laughs> น้ำตาลขาดตลาดอีกแล้วล่ะ ได้แต่น้ำปลาได้แต่ชูรส รสดี เนาะ สิได้กินกาแฟแล้วก็สิได้ฟ้าวซักผ้าซักแพรซักของเจ้าของพร้อมซักของแม่ใหญ่พร้อมมื้อนี้ เตรียมการ <laughs> หน้าที่เฮ็ด ทุกมื้อเนาะจ้ะเฮ็ดทุกอาทิตย์ ดูแลพ่อแม่เนาะพ่อใหญ่บ่อยู่ก็ ดูแลแต่แม่ใหญ่เดี๋ยวน้องสาวอยู่พู้นเขาก็สิเบิ่งเองอะเนาะ <laughs> ไปอยู่กำแพงเพชร สำบายดีบ่น้อพ่อใหญ่นี่ โทรหาก็บ่ค่อยรับเด้รับยากยาก รับยากพ่อใหญ่ ขาใหญ่ตัว <laughs> เท่านี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า กินกาแฟ สิได้ไปซักผ้าก่อนจ้า